อัลฟาฟาบัดดี้พลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดูแลสุขภาพของทุกคนในครอบครัว ทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพ ด้วยนวัตกรรมที่ผสานสุดยอดของอาหารที่บำรุงร่างกาย วีทกราส หรือต้นอ่อนข้าวสาลี คลอโรฟิลล์เย็น หยิน อัลฟาฟา พืชในตระกูลถั่ว คลอโรฟิลล์ร้อน หยาง ผนึกสองคลอโรฟิลล์เย็น ร้อน รวมเป็นหนึ่ง 2 in 1 แถมยังอุดมไปด้วยเอนไซม์ โปรตีน แคลเซียม แมกนีเซียม และสารอาหารอีกมากมาย ทานเพียง 1 เม็ด เทียบเท่ากับร่างกายได้รับคลอโรฟิลล์จากการทานผักมากถึง 2 กิโลกรัม อีกทั้งยังเพิ่มคุณค่าด้วยส่วนผสมพิเศษ โคเอนไซม์ Q10 วิตามิน E วิตามิน B1 B2 B6 โกจิเบอรี่ และลูทีน ได้รับประโยชน์แบบ 7 in 1 เพียงทานแค่เม็ดเดียว อัลฟาฟาบัดดี้พลัส ช่วยล้างสารพิษตกค้างในร่างกาย เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาท บรรเทาอาการไขข้ออักเสบ ลดความดันโลหิต ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด สร้างภูมิต้านทานโรคภูมิแพ้ต่างๆ ช่วยระบบการเผาผลาญ บรรเทาอาการท้องผูก ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงเลือด บำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ และชะลอความแก่ อัลฟาฟาบัดดี้พลัส สกัดด้วยกระบวนการสกัดเย็น และบรรจุในเม็ดซอฟต์เจล เพื่อรักษาคุณค่าทางสารอาหาร ร่างกายสามารถดูดซึมได้ง่าย 1 กระปุก 30 ซอฟต์เจล รับประทานครั้งละ 1-2 ซอฟต์เจล วันละ 1-2 ครั้งตอนท้องว่าง อัลฟาฟาบัดดี้พลัส ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัว Prevention is better than cure การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา ดูแลตัวเองและคนที่คุณรักตั้งแต่วันนี้ด้วย อัลฟาฟาบัดดี้พลัส